สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีใบหน้ามันที่มีผิวมันห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยลดความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้ดินสอพองนะคะในส่วนของดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะในส่วนของดินสอพองเขาจะช่วยควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เราจะใช้นมรสจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวใช้นมเปรี้ยวได้เลยนะคะในส่วนของนมก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้นมอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวใครมีมะนาวแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะก็จะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะใครแพ้น้ำมะนาวใช้น้ำมะเขือเทศได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่ผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราผสมออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนื้อก็จะเนียนจะฟูสวยแบบนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะทุกคน ก็จะหอมดินสอพองมากๆเลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาหรือว่าปล่อยให้ดินสอพองเขาแห้งนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ